เองเลย
โอ้ย
คนละซ่องไปเบะเลย
มันจังทุทางเว้าทุทางว่า
อืมทุกทางด่า
มันจังบ่แย่งซ่องกันนะโพเนาะ
<laughs>
เอาแนวตีไปใส่กัน
แม่ตี
อันนี้
ค้อนตีของ
เอา มันหอยอยู่หันมันไปทางไหน
บ่แม่นมันบ่ได้ใช้อะไรเขายืมไปพ่นบ่
บ่
สงสัยไปหอยจะพุ่นบ่
บ่ค่อยได้ใช้
อีหยังจ๊ะ
ว่ามันต้องมีไม้มานำเนาะ
มันยังก็ปั้นทุ่มบ่
แนวตีข้อง
เขาปั้นทุ่มเอา
บ่แม่นได้นะมันต้องมีนะไหนของแต่ละอันมันต้องมีไม้ของไหน
มันได้เป็นสองชุดตั้งห้าที่ไหน
มีแต่ถุงอันนี้ว่าอยู่ในถุงก็บ่เห็น
จะถุงอะไร
นั่นมาตีแล้วไปเที่ยวเนาะ
เพราะแหงมีได้มันเดียว
ไปกันเบิด
สวัสดีค่ะแม่บุญถินและทุกๆคนนะคะ สบายดีค่ะ คุณสุวรรณทรนะคะ
มันยังของมุน
เออมันหาจะใส่เนาะ บ่ได้ค่อยมีเบิ่ง
เขายืมไปใส่ตะพุ่นเลย นักตีนี่คือเลย
โอ้ มันก็บ่ดังแล้วเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นการลำนะครับ
ค่ะสบายดีนะคะ คุณสุวรรณทรนะคะ
80,000 ซับนะครับ
หรือเปล่าครับค่ะ
80,000 ซับ
ทั้งหมดแถวตรง
อ่า
USB mode.
อ้าว
ดูการรำนะคะ ดูการรำนะคะ ของมาดามจำลองนะคะ
เริ่มแล้วนะครับ ก็มีผู้ช่วย ป้าจำลองรำก็หลายท่านหลายคนนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากติดตามนะครับกดติดตามคลิปหมวดบุญเดอร์ด้วยนะครับก็ติดตาม คลิปต่อไปนะครับ
จบแล้วนะคะสำหรับ การรำฉลอง80,000 sub ของป้าจำลองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ
ใกล้จะได้แสนซับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ฉลอง 80,000 sub
80,000 ฉลอง 80,000 sub นะคะ
ค่ะ
ฟังจากแม่ค่ะ นี่นะคะ
แดดเนาะวันยังบ่แดดเป็นหยัง
เออนั่นแหละแม่ อันนู้นนี่โมเดลมา โอ้สวยงามมาก
ชุดสีม่วงเลยนะคะ
โอ้ แม่ทางนี้ไม่แดดไม่ย้อน
sub นะคะ
แม่ต้องอยู่ทางนู้น แม่ต้องอยู่ทางนู้น
โอเค
เออโอเค
สวยแล้วล่ะ
เอาเฮ็ดเลยนี่
นี่ค่ะก็รำนะคะ80,000 sub นะคะคุณจำลองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
มา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยายก็มา ฉลอง80,000 sub เนาะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ นางรำทุกคนค่ะที่มารำช่วยยายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แม่ ชื่อสองค่ะ แม่โจ้กกอกแม่ทินกกอกแม่พีกกอกย่าคำใส แล้วก็ มาต่อย Channel แม่นว่ามาต่อย Channel นะขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เมตตายาย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
80,000 sub นะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะได้ขอ
โอ้แม่
ก็ขอให้ทุกคนได้หมื่น sub แสน
ให้แม่บุญถินก็ได้ค่ะ
sub เหมือนยายเด้อต่อไปน่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ยายก็รอบนต่อแล้วค่ะ
ค่ะ
เย็นนี้แม่รำอีกแล้วค่ะแม่หน้าองค์ปู่
อะไร
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะ
รำต่อหน้าองค์ปู่ไหม วันนี้
ไม่เพราะว่ารำตรงนี้เราก็จะเอาพวงมาลัยไป
คะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ